ชิราคาวาโกะเป็นหมู่บ้านมรดกโลกที่เก่าแก่แห่งหนึ่งของญี่ปุ่น หมู่บ้านชาวนาที่ตั้งอยู่ในหุบเขาตามแม่น้ำโชกาวะมีประมาณ 16 หมู่บ้านบ้านเรือน ที่มีอายุเก่าแก่กว่า 200-300 ปีแต่ที่นิยมไปที่สุด จะเป็นหมู่บ้านโอกิมาจิ ปาจมอคิ เป็นหมู่บ้านหลักและมีขนาดใหญ่ที่สุดในชิราคาวาโกะได้รับการขึ้นทะเบียน เป็นมรดกโลกบ้านเป็นทรงแบบกัสโชซึคุริ มีลักษณะเป็นบ้านแบบญี่ปุ่น ดั้งเดิมแบบของบ้านที่หลังคาชันถึง 60 องศา มีลักษณะคล้ายสองมือที่พนมเข้ากันตัวบ้านจะมีความยาวประมาณ 18 เมตร และมีความกว้าง 10 เมตร ซึ่งมีใคร งอสร้างของบ้านสร้างขึ้นโดยไม่ใช้ตะปูและวัสดุจากธรรมชาติ โดยในหมู่บ้านมีที่พักเผื่อใครอยากเปลี่ยนบรรยากาศลองเป็นชาวนาญี่ปุ่น ดูก็น่าสนใจ แอบกระซิบจุดไฮไลท์ที่พลาดไม่ได้บ้านโบราณ 3 หลังเป็นบ้านโบราณทรงดั้งเดิมเรียงติดกัน 3 หลังถ้ามาแต่ละช่วงฤดูกาลก็จะได้ความสวยงามที่แตกต่างกันช่วงฤดูร้อน บริเวณด้านหน้าบ้านจะเป็นทุ่งนาสีเขียว แต่ถ้ามาช่วงฤดูหนาวทุ่งนาก็จะปกคลุม ด้วยหิมะขาวโพลนไปทั่ว พื้นที่เลือกช่วงที่ชอบแล้วก็จองตั๋วมากันเลยการเดินทาง นั่ง JR เซ็นทรัลมาลงคอนโซเวอร์นั่งรถบัสต่อประมาณ 1 ชั่วโมงวันเวลาเปิดทำการ ทุกวันแล้วแต่ช่วงเวลาของร้านค้า ค่าธรรมเนียมการเข้าชม ไม่มีค่าเข้าชม Shirakawago Light Up เป็นเทศกาลประดับไฟสุดตระการตาที่จัดขึ้นทุกปีในหมู่บ้าน มรดกโลกชิราคาวาโกะ จังหวัดกิฟุประเทศญี่ปุ่น แต่ละปีนักท่องเที่ยวได้สัมผัสกับบรรยากาศในยามค่ำคืนของหมู่บ้านโบราณท่ามกลางหิมะขาวโพลน โดยในปีนี้งาน Shirakawago Light Up 2025 กำลังจะกลับมาอีกครั้งข้อมูล จากเว็บไซต์ shirakawa-go.gr.jp ได้แจ้งกำหนดวันจัดงาน Shirakawago Light Up 2025 โดยจะจัดแสดงทั้งหมด 4 วันได้แก่เดือนมกราคม 2025 ได้แก่วันที่ 13 19 และ 26 มกราคม เดือนกุมภาพันธ์ 2025 ได้แก่วันที่ 2 กุมภาพันธ์ จัดงานตั้งแต่เวลา 17:30 น.ถึง 19:30 น.ที่ชิราคาววิลเลจจมอคีแอเรีย ภายในงาน Shirakawago Light Up 2025 นอกเหนือจากจะประทับใจกับบรรยากาศความหนาว และหิมะที่ตกขาวโพลนแล้ว ยังมีกิจกรรมไฮไลท์อื่นๆ ได้แก่ ชมบ้านเรือนสไตล์กะสโชยามค่ำคืน บ้านทรง กัสโช เกสโช สุคุริ ซึ่งมีหลังคาทรงสูง และแหลมคล้ายมือพนมจะถูกประดับด้วยไฟที่ส่องสว่างท่ามกลางหิมะยามค่ำคืน สร้างบรรยากาศที่สวยงามราวกับฉากในเทพนิยายถ่ายภาพจากจุดชมวิวชารายอเมอร์จุดชมวิวบนเขาชารายอเมอร์โซทอรีเป็นจุดชมวิวหลัก ที่สามารถมองเห็นหมู่บ้าน จากมุมสูงได้อย่างชัดเจนเหมาะสำหรับการถ่ายภาพทิวทัศน์ และเก็บภาพบรรยากาศยามค่ำคืนของหมู่บ้านเดินเที่ยวในหมู่บ้านโบราณ นักท่องเที่ยวสามารถเดินสำรวจบรรยากาศในหมู่บ้านเลือกซื้อของฝากจากร้านค้าท้องถิ่น และร้านอาหารที่ จำหน่ายอาหารพื้นเมืองเช่นโซบะเนื้อฮิดะหรือเต้าหู้หม้อไฟสไตล์ญี่ปุ่น ที่อร่อยและอุ่นใจในฤดูหนาวสำหรับงาน Shirakawago Light Up 2025 จำเป็นต้องซื้อตั๋วเข้าชมล่วงหน้า เนื่องจากเทศกาลนี้ได้รับความนิยมสูง และหมู่บ้านมีการจำกัดจำนวนนักท่องเที่ยวเพื่อรักษาบรรยากาศและความปลอดภัย